มีผู้ฟังคนไหนเคยไปเล่นน้ำในสระคนเดียวตอนกลางคืนบ้างไหมฮะ กลัวกันไหมเอ่ย แล้วถ้ายิ่งสระที่เราไปเล่นนั้นน่ะมีหุ่นโชว์เสื้อวางอยู่รอบๆแล้วก็หันมาทางเราด้วยล่ะเพื่อนๆจะกล้าลงไปเล่นในสระตอนนั้นไหม เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องสลดครั้งหนึ่งของชายหลายๆคนที่เขาได้หายตัวไปหลังจากที่ได้ไปเยือนสระน้ำสยองแห่งหนึ่งที่มันเหมือนจะเป็นสระน้ำพิธีกรรมอะไรบางอย่างนะฮะ และถ้าหากเพื่อนๆชอบเรื่องราว dark ๆหรือว่าจังไรอะไรแบบนี้เนี่ยวันนี้เพื่อนๆก็มาถูกที่แล้วฮะเอาเป็นว่าอย่าลืมกดติดตามช่อง FNDiary แล้วเราก็มาฟังกันเลยเรื่องนี้นะครับมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นมาจากว่ามีนายตำรวจคนหนึ่งเนี่ยเขาได้รับโทรศัพท์จากหนุ่มที่ชื่อว่าโทนี่ซึ่งโทรมาขอความช่วยเหลือกับทางตำรวจเพราะว่าบักโทนี่เนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่ามีใครกำลังตามสะกดรอยเขาอยู่ ซึ่งบักโทนี่เนี่ยคาดว่ามันน่าจะเป็นผู้ชายที่เขาได้เคยไปเจอมาที่ผับของชายรักร่วมเพศแห่งหนึ่งนะฮะเขาได้เล่าว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่หน้าตาดีแล้วก็ดูสุภาพมาก ซึ่งคืนนั้นหลังจากที่ทั้งคู่ได้คุยกันสักพักเนี่ยชายคนนั้นก็ถามว่าเราจะไปต่อกันที่บ้านฉันไหมล่ะบ้านฉันน่ะมีสระน้ำสุดพิเศษเลยนะเป็นสระน้ำส่วนตัวที่อยู่ในบ้านถ้าหากเราไปที่นั่นแล้วก็เราจะได้มีประสบการณ์ที่ชุ่มแฉะน้ำกระชอกกันให้ตลอดลอดฝั่งกันไปเลย ซึ่งบักผู้หนุ่มโทนี่นะครับก็ตอบไปว่าโอ้สระน้ำเหรอดูดีนะฉันก็ว่าคืนนี้เนี่ยพวกเราดื่มกันมาเยอะแล้วเราน่าจะไปเผาผลาญเอาแคลอรี่ออกกันสักหน่อยนะไปงั้นเราไปกัน หลังจากจบบทสนทนานะครับชายสุภาพคนนี้เนี่ยก็ได้ชวนโทนี่ขึ้นรถสีฟ้าของเขาไป ซึ่งโมเมนต์แรกที่โทนี่ได้ขึ้นไปเนี่ยเขาก็รู้สึกแล้วว่าชายคนนี้ต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆเพราะว่าตามทางที่ได้ขับมานะครับมันเป็นทางเหมือนกับไปหมู่บ้านคนรวยครับแล้วบ้านของชายผู้นี้เนี่ยก็เป็นบ้านแบบใหญ่โตอยู่หลังโดดเดี่ยวด้วยครับบริเวณบ้านนี่คือมีต้นไม้อะไรล้อมรอบตลอดแน่นอนฮะว่าเขาต้องเป็นคนที่มีตังค์เยอะแน่ๆถึงได้ซื้อเนื้อที่เอาไว้เยอะขนาดนี้เนี่ย ซึ่งเมื่อมาถึงยังบ้านนะครับทั้งคู่ก็ไม่รีรอครับที่จะเข้าไปที่สระน้ำอันหรูหราของชายคนดังกล่าว แต่พอเข้าไปถึงในห้องของสระน้ำเท่านั้นแหละครับโทนี่ก็รู้สึกแล้วว่าเออนี่มันต้องไม่ใช่อะไรธรรมดาแน่ๆเพราะว่ารอบๆของสระน้ำนั้นนะครับมันจะมีหุ่นแบบหุ่นจำลองเสื้อเท่าตัวคนนะครับ วางเรียงอยู่รอบสระเต็มเลย ในสภาพที่หัวของหุ่นทุกตัวเนี่ยถูกหันให้มาจ้องยังบริเวณสระน้ำหมดเลยครับราวกับว่ามันกำลังจะทำพิธีกรรมอะไรสักอย่าง ซึ่งบักโทนี่ได้เล่าว่าตอนนั้นนะครับเขาเนี่ยกลัวมากขนาดที่ว่าดากขมิบเลยแต่ก็ไม่รู้ไงว่าจะขอกลับบ้านยังไงคือเพื่อนๆเคยมีอารมณ์ไหมครับแบบโดนหลอกให้ชิมของฟรีอย่างเงี้ยพอเราชิมไปสักพักใช่ไหมและไอ้คนที่เอามาชิมเนี่ยเขาก็บอกว่าเออนี่จะขายของนู่นของนี่ให้แล้วมันก็แบบอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งปฏิเสธไม่ออกบักโทนี่ในตอนนั้นก็คงจะมีอารมณ์ประมาณนั้นเลยแหละครับคือโดนหลอกมาถึงบ้านแล้วจะกลับออกไปยังไงตอนนี้มันก็ดูเสียมารยาทใช่ไหม และในขณะที่เขากำลังคิดอยู่ว่าชายคนนี้ต้องไม่ปกติแน่มีหุ่นอะไรมามองที่สระนะครับ ผู้ชายสุภาพคนนั้นก็เดินเข้ามาบอกเขาว่า อืม ตัวอย่าว่าอะไรเลยนะ เราก็แค่ชายรวยๆที่ขี้เหงาคนหนึ่งเท่านั้นน่ะ ไอหุ่นพวกนี้ที่เราเอามาตั้งวางเรียงตามสระน่ะ ก็เพราะแค่เราอยากมีเพื่อน โทนี่เวลานั้นก็คงแบบ อ๋ออ๋อโอเค คนรวยเขาคงขาดความอบอุ่นนะเนอะ มีตังค์เยอะแต่คงไม่มีเพื่อนก็คงเอาตังค์มาเปย์ซื้อหุ่นอะไรประมาณนี้แหละมั้งไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ใช่เรื่องแปลก ว่าแล้วนะครับ ทั้งสองก็จัดแจงเปลื้องผ้าลงในเสื้อวันเกิดกระโดดลงเล่นน้ำกันเยี่ยงเงือกสองตัวว่ายน้ำให้กระเฉาะเลยฮะ และในตอนนั้นเองนะครับ ชายสุภาพผู้นั้นเนี่ยก็ว่ายน้ำเข้ามาใกล้ๆโทนี่แล้วก็กระซิบที่หูเขาบอกว่า อยากจะมีความรู้สึกอะไรที่ซาบซ่าไปมากกว่านี้หรือเปล่า เรามีวิธีนะ โทนี่ก็แบบอะไรเหรอครับพี่ ก็หยิบโทรศัพท์ของเธอขึ้นมานะ หลังจากนั้นก็เช็คอินเข้าไปในไลน์แล้วก็ไปเหมาสติกเกอร์ FNDiary ยังไงล่ะ <laughs> โทนี่ก็ตอบไปว่าห้วย จะเข้าด้ายเข้าเข็มอยู่แล้วยังมามัวขายสติกเกอร์อะไรอยู่เลยเนี่ย โอ้โอ้โอ้น้องโทนี่จ๋าอย่าเพิ่งใจร้อนสิจ๊ะ พี่จริงจังก็ได้ โทนี่เคยรู้สึกอยากโดนบีบคอตอนโอโบจามะกันไหมล่ะ โทนี่ก็แบบฮะอะไรนะไมไม่หรอกครับพี่ เธอรู้ไหมว่าเวลานั้นเนี่ยมันเป็นเวลาที่สุดยอดที่สุดเลยนะ มันจะทำให้เลือดลมปราณของเราเนี่ยไหลพุ่งพล่านไปทั่วร่างกาย แล้วเวลาที่เราถึงสวรรค์นะ มันจะล่องลอยแบบขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดกันเลยทีเดียวอ้าวถ้าโทนี่ไม่เชื่อพี่นะ เธอมาลองทำกับพี่ก่อนก็ได้ โทนี่นะครับด้วยความที่แบบว่าขึ้นหลังเสือแล้วมันก็ลงไม่ได้ใช่ไหมยังไงก็แบบเออต้องตามน้ำก็แล้วกัน แกก็เลยเล่นไปตามที่พี่คนนั้นบอกฮะเขาก็เอามืออันน้อยนิดสองข้างของเขานะครับ ไปบีบคอของชายสุภาพคนนั้น แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะบีบอะไรแบบซาดิสอย่างนั้นนะ ก็พอจะบีบแบบแค่เล่นๆจักจี้ฮะด้วยความที่ว่าเขาก็เพิ่งเคยทำมันเป็นครั้งแรกใช่ไหมชายคนนั้นก็หันเข้ามาบอกว่าไม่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 เธอทำอย่างนี้มันแบเบาะทำแบบนี้ไม่ได้ มันไม่รู้สึกจริงจังอะไรกันเลย มันต้องออกแรงนิดหน่อย หันไป เดี๋ยวพี่จะสาธิตให้ ซึ่งเมื่อโทนี่หันหลังไปเท่านั้นนะครับ ไอ้ชายคนดังกล่าวเนี่ยมันก็เริ่มลงมือ แต่มันไม่ได้ใช้มือของมันนะ มันไปคว้าไอ้สายยางที่เขาใช้คั่นสระไอ้ตอนว่ายน้ำนั่นนะมารัดคอโทนี่เลยแบบพัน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 แล้วก็กระตุก คือโทนี่ตอนนั้นนี่คือหน้าเขียวหน้าดำหน้าม่วงขึ้นกันทีเดียวเลย หลังจากนั้นนะครับไอ้ชายสุภาพคนนั้นไม่น่าจะสุภาพแล้วตอนนี้ก็กระชากโทนี่มาใกล้ตัวครับ แล้วก็กระซิบข้างหูโทนี่อย่างใจเย็นว่า เธอรู้ไหม ความรู้สึกที่ดีที่สุดของฉันมันตอนไหน ก็ตอนที่พี่ได้เห็นหน้าของเธอเนี่ย ค่อยๆเปลี่ยนจากสีเขียว เป็นสีม่วง หลังจากนั้นก็ค่อยๆซีดไปไงล่ะ ริมฝีปากของเธอที่ค่อยๆซีดเซียวนะมันทำให้พี่รู้สึกกระเซาสู้ซ่ามาก และเขานะครับก็ค่อยๆดึงแบบดึงสุดแรงเลย ซึ่งบักโทนี่ตอนนั้นที่โดนรัดคออยู่นะครับก็คิดขึ้นมาในใจแล้วว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่การเล่นซาดิสธรรมดาแล้ว นี่มันกำลังจะฆ่ากันนี่ว่า พอคิดได้แบบนั้นนะครับบักโทนี่เขาก็ฉลาดพอที่จะแกล้งทำตัวเป็นหมดสติฮะหลอกว่าตัวเขาเองเนี่ยหมดลมไปก็แกล้งทำตัวเป็นอ่อนเปลี้ยเพลียแรงไปฮะหลังจากนั้นก็ค่อยๆหลับตาแล้วก็จมตัวเองลงไปในน้ำ บักโทนี่นะครับเขาได้เล่าว่าในตอนนั้นเนี่ยที่เขาแบบหลีตาปิบๆเนี่ยเขาได้เห็นหน้าตาของชายสุภาพคนนั้นนะครับเปลี่ยนสภาพเป็นหน้าตาแบบยิ้มกรุ้มกริ่มเหมือนพวกตัวร้ายในละครน่ะ ที่มันจะบอกว่าเอ็งเสร็จข้าแล้วเสร็จแล้วนะครับมันก็ค่อยๆปล่อยสายยางออกจากคอโทนี่ประมาณว่าแบบภารกิจเสร็จสิ้น สายนั้นนะครับมันก็ค่อยๆหลุดออกจากคอโทนี่เรื่อยๆฮะและด้วยความที่ว่าโทนี่เนี่ยเขาอยู่ในสระน้ำใช่ไหมมันก็กลั้นหายใจได้ไม่นานไงพอกลั้นถึงขีดสุดแล้วเขาก็ลืมตาขึ้นมาบลุบแล้วก็ลุกขึ้นมาจ้องหน้าชายคนนั้นฮะซึ่งชายสุภาพคนนั้นก็คงแบบเออเออยังไม่ตายหรืออะไรประมาณนี้นะฮะแต่ทว่ามันก็ต้องแบบ acting ไงก็แถไปบอกว่าเออโทนี่เห็นไหมล่ะจ๊ะนี่ไงเป็นความรู้สึกที่พี่บอกน้องโทนี่รู้สึกซาบซ่าอะไรแบบนี้ไหมล่ะ คือไอเหตุการณ์เนี่ยนะครับแอดว่าบักโทนี่เนี่ยเขาคงจะตัวใหญ่กว่าชายคนนั้นคือถ้าจะสู้กันซึ่งซึ่งหน้าเนี่ยชายสุภาพคนนั้นแพ้แน่ครับเขาก็เลยต้องใช้วิธีแถต่อเล่นละครต่อไป แล้วหลังจากช่วงเวลานี้นะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่ทั้งคู่เนี่ยได้แสดงละครตบตากันซึ่งกันและกันครับคือหนึ่งคนก็พยายามอยากจะกลับบ้านแต่ก็กลับไม่ได้ก็ต้องแบบเล่นจำจี้ตำตำบทบทกันต่อส่วนอีกคนก็ต้องตีมึนว่าที่มัดคอไปเมื่อกี้นี้เนี่ยมันเป็นแค่หนึ่งในวิธีการการทำกิจกรรมสนุกสนุกเท่านั้นเอง ก็นั่นแหละครับทั้งสองก็ได้เล่นกันเสร็จสรรพจนกระทั่งขึ้นสวรรค์ไปไม่รู้ชั้นอะไรกันนะครับในวงเล็บโดยที่ไม่มีการบีบคออีกแล้วนะ แล้วบักโทนี่นะครับก็ได้ขอให้ชายคนนั้นเนี่ยเอารถขับกลับไปส่งเขาในตัวเมืองครับคือยังจะกล้าขอให้ชายคนนั้นขับกลับไปส่งอีกนะเป็นแอดนี่คือไกลสิบโลก็กล้าเดินน่ะ แต่ก็นั่นแหละครับชายสุภาพคนนั้นนะครับก็ได้แสดงตามบทฮะขับรถมาส่งโทนี่อย่างในเมืองแล้วก็ทิ้งท้ายว่าเดี๋ยวเรามาเล่นอะไรกันอีกนะจ๊ะซึ่งจะบ้าแล้วใครจะไปกลับไปเล่นอะไรกับแก แล้วเรื่องราวนี้นะครับมันก็ไม่ได้จบแค่นี้ไง เพราะว่าชายคนนี้นะครับหลังจากที่เขาได้จากไปแล้วเนี่ยวันต่อมานะฮะเขาก็ได้พยายามโทรติดต่อโทนี่แบบไม่เว้นวันเลยคือก็ไม่รู้ว่าเขาไปได้เบอร์โทรมาจากไหนนะครับแต่ก็โทรตามตื้อว่าแบบวันนี้ว่างกันไหมจ๊ะมันเล่นกันที่บ้านพี่อีกหรือเปล่าคือจะลากไปลงสระน้ำอีกนั่นแหละแต่โทนี่นะครับก็ต้องบอกว่าไม่สิแต่ทว่าชายคนนั้นนะครับก็ไม่เลิกตื้อไงขับรถมาด้อมด้อมมองมองโทนี่ตลอดเลยจนกระทั่งโทนี่นะครับต้องโทรมาแจ้งความกับตำรวจเนี่ยแหละซึ่งพอตำรวจได้รับเรื่องนะฮะมันก็ทำให้ตำรวจเนี่ยได้นำไอ้ข้อความเหล่านี้เนี่ยไปเชื่อมกับคดีลึกลับอีกคดีหนึ่งที่ได้เคยเกิดมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่ทว่าในตอนนั้นเนี่ยตำรวจนะครับก็ไม่ค่อยได้สนใจกับคดีพวกนี้ในตอนแรก คือเป็นคดีของชายหลายคนนะครับที่ได้หายตัวไป ซึ่งหนึ่งในสิ่งที่เหมือนเหมือนกันของชายเหล่านั้นเลยก็คือ พวกเขานี้เนี่ยได้ถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายบริเวณคลับของคนรักร่วมเพศฮะ แล้วก็ได้ขึ้นไปบนรถคันสีฟ้าก่อนที่จะไปถูกพบอีกทีบริเวณข้างทางด่วนในสภาพที่แบบไร้หัวนะฮะ คือมีแต่ร่างอะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ากะโหลกของพวกร่างเหล่านั้นเนี่ยมันไปไหนแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าไอ้พฤติกรรมฆ่ากันซ้ำซากกันแบบนี้นะฮะ ตำรวจก็ตีความว่ามันน่าจะเป็นการกระทำของฆาตกรต่อเนื่อง ที่มักจะฆ่าเหยื่อด้วยรูปแบบเดียวกันเดิมๆซ้ำๆนะครับ แต่ว่าคดีนี้นะครับกลับไม่ได้รับความสนใจมากจากตำรวจ รู้ไหมเพราะว่าอะไร เพราะว่าบุคคลที่หายไปเหล่านั้นนะครับเขาเป็นพวกชายสีรุ้งไง คือความเหยียดเกลียดชังทางเพศอะไรเนี่ยนะครับ มันก็ยังมีอยู่มากในยุคนั้น คือมันเคยมีคดีหนึ่งนะครับที่คุณแม่ของเหยื่อเนี่ยเขาได้ไปแจ้งความกับตำรวจฮะ บอกว่าลูกของเธอเนี่ยได้หายไป แล้วก็ไปช่วยตามหาลูกของเธอหน่อย แต่พอตำรวจรู้เท่านั้นแหละครับว่าลูกชายของเขาเนี่ยหายไปกับผู้ชายฮะ ตำรวจก็มองบนแล้วก็แบบมาดาม เราคงจะต้องรอให้ลูกชายคุณเนี่ยหายไปครบหนึ่งเดือนก่อนแล้วถึงจะตามหาได้ ซึ่งเอาจริงๆมันไม่ต้องใช้เวลานานขนาดนั้นนะฮะ แต่ตำรวจยุคนั้นเนี่ยก็บอกว่า เพราะว่าลูกของคุณเนี่ยเป็นชายรักร่วมเพศไง เขาก็อาจจะไปอยู่กับชายอื่นอะไรก็ได้ แล้วสักเดือนหนึ่งเนี่ยเขาก็คงจะกลับมากันเอง อย่าให้เราเสียเวลาไปตามอะไรกับชายพวกนี้เลย คือเรายังมีเคสของชายจริงหญิงแท้ที่ต้องออกไปตามหาอีกเยอะ ดูดิ ฟังจบแล้วก็คงจะรู้นะครับว่าตำรวจในสมัยนั้นเนี่ยเขามีความคับแคบทางจิตใจและความคิดกันขนาดไหน แต่เอาจริงๆมันก็ไม่นานมานี้นะ มันเป็นคดีในช่วงยุค เก้าสิบ นะ คือแค่ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเอง แต่ก็เอาเถอะ ยังไงพอตำรวจได้ยินเคสของโทนี่แล้วนะครับ ตำรวจเนี่ยก็เริ่มออกตามหาคดีนี้แบบจริงจังครับ เพราะว่ามันเหมือนกับพอจะมีอะไรมาประติดประต่อกันได้แล้วไง ทั้งเรื่องรสนิยมทางเพศ ทั้งเรื่องสีของรถยนต์ใช่ไหมครับ ตำรวจก็เลยได้บอกให้บักโทนี่เนี่ยอธิบายสภาพของบ้านที่เขาได้ไปมาหน่อย แล้วก็ให้ไปชี้บ้านอะไรให้ถูกว่าบ้านสระน้ำอะไรเนี่ยมันเป็นยังไงครับ ซึ่งโทนี่ก็ได้อธิบายนะครับว่ามันจะเป็นบ้านที่มีทางเข้าขมดคดเคี้ยวอะไรเป็นบ้านหลังใหญ่ๆ แต่เขาก็อธิบายอะไรไม่ได้หมดนะครับ เพราะว่าคืนนั้นก็คงจะเมาอะไรแบบนั้นละมั้ง แต่ก็นั่นแหละครับ ตำรวจก็พอจะเดาๆได้ว่าอาจจะเป็นบ้านหลังนี้ ตำรวจนะครับเขาก็เลยเอารูปภาพหลายๆรูปเนี่ยของเจ้าของบ้านในบริเวณนั้นมาให้โทนี่ชี้ตัวดูว่าเป็นคนไหน ซึ่งพอโทนี่เห็นรูปภาพของชายสุภาพผู้นั้นนะครับ เขาก็ชี้ไปตรงเป๊ะๆเลยว่าคนนี้แหละคุณตำรวจคนนี้แหละที่พาผมไปที่บ้านหลังนั้น ซึ่งเพื่อนๆคิดว่าพอคดีทั้งหมดทั้งมวลมาได้เบาะแสมาแบบนี้แล้วเนี่ยตำรวจก็จะสามารถเข้าไปขอหมายไปเข้าค้นบ้านของชายคนนี้ได้ใช่ไหมฮะ ไม่ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าคนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนรวย คือตอนที่เหล่าตำรวจได้ไปขอหมายค้นบ้านนายคนนี้นะครับศาลก็แบบจะบ้าเหรอเอ็งรู้ไหมว่าเขาเป็นใคร เขาเป็นนายทุนเจ้าของกิจการร้านหลายร้านในเมืองนี้เลย แล้วเขาก็เป็นผู้ที่มีอิทธิพลอย่างงุ่นอย่างนี้ศาลให้เขาไปตรวจสอบบ้านเขาไม่ได้ คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นทั่วโลกจริงๆนะครับที่แบบคนรวยทำอะไรผิดนี่ก็คือไม่ผิดแต่ถ้าแบบคนจนทำผิดนิดๆหน่อยๆอารมณ์ประมาณตายายแก่ๆเข้าไปหาเห็ดมาเลี้ยงชีพเพราะว่าไม่มีอะไรจะกินแต่ดันหลุดเข้าไปในเขตหวงห้ามนะนี่แล้วก็หืมเข้ามาค้นบ้านตายายกันซะแบบแทบตายแต่พอคนรวยไปฆ่าอะไรทั้งๆที่แบบมีหลักฐานเพียบนะครับศาลก็มักจะบอกว่ามันต้องรอให้เป็นไปตามขบวนการศาลโอ้ยโลกเราเนอะ เอาเป็นสรุปว่าศาลนะครับก็ไม่อนุญาตฮะให้ตำรวจได้เข้าไปขุดค้นบ้านของนายคนนี้ แล้วตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆก็คงจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าไอ้ชายสุภาพคนที่แอดได้เล่ามาตลอดตอนต้นเรื่องเนี่ยมันเป็นใคร เขาผู้นี้นะครับมีชื่อว่า Herb baumeister ซึ่งบอกเลยว่าชีวิตของแกเนี่ยมันก็พิลึกกึกกือพอๆกับวิธีการฆาตกรรมของแกเลยครับคือแกมักจะมีนิสัยชอบฆ่าสัตว์ทรมานสัตว์เหมือนกับฆาตกรต่อเนื่องทั่วไปนะฮะแต่ที่แปลกก็คือแกเป็นคนชอบฉี่แบบพิเศษเลยครับคือมันตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับที่เอิร์ฟเนี่ย จะชอบเล่นวิ่งไล่จับกับเพื่อนผู้ชายในโรงเรียนครับซึ่งพอจับได้แล้วเนี่ยเขาก็มักจะขอกินฉี่จากเพื่อนคนนั้นครับคือแบบเราขอกินฉี่นายหน่อยได้ไหมเราว่ารสชาติเนี่ยมันคงจะอร่อยดีนี่มันอะไรกันเนี่ย นอกจากนั้นนะครับเขาก็ยังชอบไปยืนฉี่ใส่โต๊ะของครูฮะเพื่อแบบรอดูอาการตอนที่ครูเดินมาสอนที่ห้องแล้วก็มาเห็นผลงานที่เขาทำอ่ะคือมันโรคจิตโดยดีแท้ แล้วก็ไม่ใช่ว่าครอบครัวเขาไม่รู้นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ตอนเด็กครอบครัวเขาก็รู้แล้วแหละแล้วก็นำเอาตัวเอิร์ฟเนี่ยไปทำการตรวจสอบที่บ้านแล้วก็แบบบำบัดอะไรพวกนี้ด้วยแต่ว่าต้องเป็นการบำบัดลับๆนะฮะเพราะว่าครอบครัวนี้เนี่ยเขาเป็นคนมีชื่อเสียงในย่านไงเดี๋ยวถ้าเอาลูกไปตรวจให้คนเขารู้กันทั่วหน้าว่าลูกเป็นโรคแปลกๆเนี่ยมันก็จะเสื่อมเสียครอบครัวกัน ก็นั่นแหละครับก็เอาไปตรวจแล้วก็รู้ว่าเอิร์ฟเนี่ยเป็นโรคจิตแต่ถามว่ารักษาอะไรไหมก็บอกเลยว่าไม่ฮะแค่รู้แล้วก็ปล่อยให้มันทิ้งต่อไปเนี่ยแหละซึ่งไอจิตเภทแบบนี้นะครับมันก็ได้ติดตัวเอิร์ฟมาจนกระทั่งถึงตอนที่เขาเนี่ยตัวโตขึ้นมาฮะซึ่งครานี้เนี่ยเขาไม่ได้ใช้วิธีการฉี่ใส่โต๊ะครูแล้วนะคือพอไปทำงานปุ๊บเนี่ยเขาก็ไปฉี่ใส่โต๊ะบอสแทนครับ เนื่องจากที่ว่าเขาเคยมีปากเสียงอะไรกับหัวหน้าของเขามาก่อนนะฮะนี่เฮียเป็นอะไรมากกับฉี่ไหมเนี่ย แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าถึงแม้ว่าเขาจะกร่างจะเกรียนขนาดไหนนะครับหลังจากที่เขาได้ฉี่เสร็จเนี่ยเขาก็ได้รับการเลื่อนขั้นฮะเขาไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรในที่ทำงานเขาเนี่ย นอกจากนั้นนะครับเขาก็จะยังมีพฤติกรรมแปลกๆอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอิร์ฟเนี่ยจะมีกล่องเค้กกล่องหนึ่งอยู่ที่โต๊ะทำงานเขาอะที่เขาเนี่ยจะมาเปิดดูทุกวันเลยแต่ว่าไม่กินนะพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยไอ้เพื่อนที่ทำงานก็สงสัยสิว่าเอ็งจะมาเปิดดูกล่องเค้กแล้วก็ปิดดูทุกวันเพื่อ ซึ่งเอิร์ฟก็ตอบว่าเขานะครับชอบดูเวลาที่เค้กนี้เนี่ยมันได้สลายไปโดยเห็นเชื้อราตัวน้อยๆนะมันค่อยๆมากัดมากินอะไรกันไป นี่แอดก็ไม่รู้จะสาธยายยังไงแล้วนะครับเอาเป็นว่าเขาก็คงเป็นอาการของจิตเภทอะไรสักอย่างหนึ่งของเขาเนี่ยแหละคือมันก็มีอีกหลากหลายวีรกรรมที่เขาได้ทำนะครับแต่เอาเป็นว่าไม่พูดมากเดี๋ยวจะกลายเป็นไปแฉชีวิตแกแทนซึ่งพอตอนโตขึ้นมาเนี่ยบักเอิร์ฟนะครับก็ได้แต่งงานด้วยแล้วก็มีลูกชายอีกสามคนฮะแต่หลายๆคนคงจะบอกเอ๊ะเดี๋ยวแอดไอ้เมื่อกี้เล่าว่าเขาจับผู้ชายมากินตับกันที่สระน้ำไม่ใช่เหรอ แล้วเขาแต่งงานแล้วมีลูกได้ยังไงล่ะ ก็นั่นแหละครับไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันคือเป็นเรื่องที่ทำให้ตำรวจเนี่ยยิ่งสับสนเข้าไปใหญ่ฮะคือนอกจากที่ศาลจะบอกว่าเขาเป็นคนรวยเข้าไปตรวจสอบที่บ้านอะไรเขาไม่ได้แล้วเนี่ยศาลนะครับก็ยังมองว่าชายคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนดีที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วมาหาว่าเขาไปปั๊มปั๊มผู้ชายด้วยกันเนี่ยมันจะเป็นเรื่องจริงได้ยังไงเอาข้อหามายัดเยียดเขาอะไรแบบนี้เหรอมันช่างบอกมีไกลสิ้นดีเอาเป็นว่าศาลว่าตำรวจกลับไปกินโดนัทแล้วก็ไปทำงานอะไรอย่างอื่นได้แล้วไปศาลก็ไล่ไล่เขากลับไปนะฮะ แต่เพื่อนๆก็คงจะสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าอ้าวแล้วถ้ามีเมียมีลูกอยู่บ้านแบบนี้ล่ะแล้วตอนที่เอาชายคนอื่นเขาไปซีซ้ำตำแหลกกันในบ้านเนี่ยเมียมันจะไม่รู้เลยหรือไงซึ่งก็ต้องบอกว่าทุกครั้งที่เขาจะก่อคดีนะครับบักเอิร์ฟเนี่ยก็จะพาเหยื่อมาตอนที่เมียและลูกๆฮะได้ออกไปพักร้อนยังต่างเมืองคือฝรั่งนะครับเขาจะมีธรรมเนียมการพักผ่อนที่แบบไม่ทำอะไรในช่วงระยะเวลายาวๆเลยในหน้าร้อนนะครับที่เขาจะเรียกกันว่าพักร้อนเนี่ยแหละคือแอดก็ถามเขาว่าเอาทำไมต้องพักให้มันยาวขนาดนี้ในหน้าร้อนเขาก็ตอบกลับมาว่าอ๋อเพราะว่ามันร้อนเกินไปจนทำงานไม่ไหวไงล่ะ ซึ่งถ้าเอาตรรกะนี้มาใช้กับบ้านเรานี่เราคงจะได้พักกันแบบสามร้อยหกสิบห้าวันเลยมั้งเออลบไปหน่อยสักสามวันกับหน้าหนาวน้อยนิดที่มีในเมืองไทยกันแล้วกัน นั่นแหละครับบักเอิร์ฟก็ได้อาศัยช่วงเวลานี้นะครับในการล่อผู้หนุ่มเนี่ยเข้ามาสังหารในยังฮาเร็มอันชื้นแฉะของเขาครับซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็มีเรื่องที่เมียเขาน่าจะเอะใจด้วยนะครับแต่ก็ไม่เอะเลย คือตลอดการแต่งงานที่พวกเขาได้อยู่กันมา ยี่สิบห้า ปีนะฮะพวกเขาได้อัดก๊อปปี้กันแค่หกครั้งเท่านั้นเองฮะหกครั้งต่อ ยี่สิบห้า ปีคือเฉลี่ยแล้วเนี่ยน้อยกว่าจำนวนผู้ชายที่เขาเอามาอโวจมะกันที่บ้านอีกก็ไม่แน่ใจว่าทำไมคุณเมียถึงไม่เอะใจนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องของกะโหลกฮะที่ลูกๆของพวกเขาเนี่ยได้ไปขุดเจอมาตอนที่ไปเล่นดินเล่นหินบริเวณบ้านนะครับซึ่งก็น่าจะพอเดาออกนะว่ามันน่าจะเป็นกะโหลกของร่างศพต่างๆที่ได้เคยพบอยู่ตรงทางด่วนนะฮะแต่แอดบอกว่ากะโหลกเขาไม่มีนั่นน่ะจำได้ไหมกะโหลกเหล่านี้นะครับมันก็น่าจะมาถูกฝังในบริเวณบ้านของเขาเนี่ยแหละ แต่พอเจอกะโหลกอะไรแบบนี้นะครับบักเอิร์ฟก็แก้ต่างกับเมียกับลูกว่าอ๋อมันเป็นของขวัญที่เพื่อนที่เป็นหมอเขาให้มาน่ะก็เพื่อนเขาก็เป็นแบบหมอทางอนาโตมีอะไรแบบนี้นั่นแหละอย่าไปสนใจเลยฉันก็ไม่ได้สนใจอะไรเหมือนกันแล้วก็เลยฝังฝังมันทิ้งเอาไว้อยู่หลังบ้านอย่างนี้ แล้วเมียกับลูกๆของเขานะครับก็เอออห่อหมกตามครับ จนกระทั่งวันหนึ่งตำรวจที่ได้พยายามสืบเรื่องนี้แบบไม่หยุดไม่หย่อนนะครับ ก็ได้อาศัยเวลาตอนที่บักเอิร์ฟเนี่ยไม่อยู่บ้านครับแล้วก็แวะมาเคาะประตูบ้านมาถามคุณนายว่าเออคุณนายครับ ผมจะขอเข้าไปเช็คในบ้านของคุณนายหน่อยได้ไหมฮะคุณนายก็แบบเออทำไมล่ะคะ คือเราได้ข่าวนะฮะว่ามีชายรักร่วมเพศหลายคนเนี่ยมาหายตัวไปยังบ้านของคุณนาย ก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมตำรวจเขาไม่บอกไปตรงๆว่าสามีของคุณนายมาทำอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ ก็อาจคงจะเป็นเพราะว่าตำรวจเนี่ยเขาไม่ได้มีหมายศาลอะไรมาค้นแบบนี้ไง ก็เลยไม่สามารถบอกชื่อผู้ต้องสงสัยได้ครับ แล้วก็แค่อยากจะมาเก็บหลักฐานอะไรก่อนแบบนี้ แต่พอได้ยินแบบนี้นะครับ คุณนายก็ยั่วสิ จะบ้าเหรอ ฉันอยู่กับผัวที่แบบแต่งงานแล้วก็มีลูกแล้วนะ จะหาว่ามีชายรักร่วมเพศมาหายไปในบ้านฉันได้ยังไงล่ะ คุณตำรวจคะ ใส่หัวไปเลยค่ะ แล้วก็ปิดประตูใส่ปั้งเลยนะครับ ซึ่งตำรวจก็แบบอึงอึงอ้ำอ้ำแต่ก็ไม่ยอมแพ้นะครับ คือตำรวจเนี่ยเขาต้องพยายามหาหลักฐานอะไรเพื่อจะมายื่นกับศาลให้ได้ว่าไอ้คนคนนี้เนี่ยมันเป็นฆาตกรครับ แล้วก็บ้านแห่งนี้เนี่ยมันเคยเกิดการฆาตกรรมขึ้นจริงๆ แต่จะทำยังไงได้ล่ะในเมื่อบ้านมันเข้าไปตรวจก็ไม่ได้ หมายศาลค้นบ้านก็ไม่มีครับ ทีนี้เนี่ยตำรวจก็เลยเล่นใหญ่เลย คือทำยังไงรู้ไหมฮะ คือตำรวจเนี่ยก็ได้หอบเอาเฮลิคอปเตอร์ลำใหญ่เลยครับ บินขึ้นไปบริเวณบ้าน คือมันก็ไม่ได้เป็นการบุกรุกบ้านใช่ไหม หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ทำการสแกนครับ โดยเครื่องสแกนความร้อนอะไรพวกนี้แหละ ลงไปยังพื้นดิน ดูว่าแบบข้างใต้ดินเนี่ยมันจะมีส่งมีศพอะไรอยู่หรือเปล่า แต่คุณตำรวจฮะ ไอคนที่ตายไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความร้อนอะไรออกมาจากตัวไง มันจะตอบสนองกับเครื่องนี้ได้ยังไงล่ะครับ สรุปก็คือผลการสำรวจครั้งนี้นะครับ ก็เหมือนกับตำน้ำพริกละลายในแม่น้ำอะครับ แป้วไป ตำรวจก็ไม่ได้หลักฐานอะไรครับ ทว่าในเวลาต่อมาก่อนที่ตำรวจจะถอดใจนั่นเองนะครับ มันก็ได้เกิดเรื่องเรื่องหนึ่งขึ้นที่บ้านแห่งนี้ครับ ก็คือบักเอิบกับภรรยาเนี่ยเขาก็ได้มีเรื่องกัน แล้วก็อยากที่จะแหย่กันหย่าและแยกกัน โอ้โหเอามารวมกันสองคำนี่กลายเป็นคำวิบัติกันเลยทีเดียวนะเนี่ย แต่ว่าก่อนที่จะหย่ากันเนี่ยนะครับ บักเอิบเนี่ยก็ได้แอบไปถอนเงินจากแบงก์ออกมาหมดเลยครับ ประมาณว่าเงินตรูเองอย่าหวังจะเอาไปได้ ซึ่งเมียนะครับก็ไม่ยอมสิ ก็ได้นึกว่าอ๋อไอ้ที่ตำรวจมาเคาะประตูวันนั้นเนี่ยมันต้องมีอะไรเกี่ยวกับผัวฉันแน่เลย ผัวฉันอาจจะมีส่วนเอี่ยวกับคดีครับ คือถึงแม้ว่าเมียเขาจะไม่รู้ว่าเป็นคดีอะไรก็ตามนะครับ แต่ขอให้แบบได้เตะตัดขาผัวก่อนประมาณนั้นน่ะ นึกออกไหมอารมณ์แบบประมาณคนที่กำลังทะเลาะกันอยู่แล้วมันมีอะไรก็ได้ที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามสะดุดหน่อยเนี่ยข้าก็ยอมหมดแล้วฮะ นั่นแหละครับ คุณเมียพอนึกถึงจุดนี้ได้เนี่ยนางก็คว้าโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็โทรไปหาตำรวจเลยครับ บอกตำรวจคะเชิญเข้ามาค้นบ้านฉันได้เลยค่ะ ซึ่งพอตำรวจเข้าไปค้นในบ้านเขานะครับ ก็พบเจอจริง ๆ ด้วยครับ คือมีกะโหลกของชายหลายร่างเลยนะครับ ถูกฝังอยู่ในบ้านหลังนั้น แล้วก็ไม่ใช่แค่กะโหลกฮะ มันยังมีร่างของชายคนอื่นที่ได้หายไปนอกจากหายไปตรงทางด่วนด้วย ซึ่งก็เป็นชายนิรนามที่ไม่รู้กันนะครับ ว่าเป็นใคร คือหลังจากที่บักเอิร์ฟแกได้จัดการกับศพในตอนแรกๆนะครับ แกก็แบบคงจะลำบากขับรถไปไกลไปทิ้งยังข้างทางโทเวอะไรแบบนี้แหละครับ แต่พอทำมันทำไปมาๆเรื่อยๆไงก็แบบจะทิ้งข้างนอกบ้านทำให้เสียเวลา ในเมื่อที่บ้านข้าเนี่ยมันก็มีบริเวณเยอะแยะเป็นฮวงซุยได้ก็เลยเอาศพเนี่ยมาซ่อนอยู่ในบ้านหลังจากนั้น นั่นแหละฮะก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมมีศพหลายศพที่ได้หายตัวไปแต่ว่าตำรวจเนี่ยหาตัวไม่พบก็เพราะว่าเขาเอามาฝังอยู่หลังบ้านนี่เองซึ่งพอรอบนี้หลังจากที่ตำรวจได้หลักฐานอะไรครบชิ้นแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งโครงกระดูกเป็นกะโหลกอะไรแบบเนี้ยตำรวจก็คิดว่าเราน่าจะขอศาลไปจับชายคนนี้ได้จริงจังละรอบนี้นะครับตำรวจก็เลยเดินตรงไปหาศาลเลยบอกศาลที่เคารพฮะเนี่ยเราไปเจอศพที่บ้านหลังนั้นจริงๆนะแล้วการที่เราเข้าไปเนี่ยเราก็ไม่ได้เข้าไปบุกรุกนะแต่อาซ่อเจ้าของบ้านเนี่ยเขาเปิดให้เราเข้าไปค้นแบบจริงๆจังๆเลยพอศาลได้ยินมาแบบนั้นนะครับก็บอกไม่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 บอกแล้วไงว่าเขาเป็นคนรวยเขามีอิทธิพลแล้วการที่จะมีศพในบ้านเขาเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นคนฆ่าเข้าใจไหมกลับไปทำงานคือยังไงศาลก็จะไม่ให้เขาเข้าไปขุดค้นแล้วก็ไปแตะตัวอะไรบักเอิร์ฟอะไรอยู่ดีนั่นแหละแต่ในระหว่างที่คดีมันกำลังดำเนินไปอยู่นะครับตำรวจก็ได้รับข่าวมาว่าบักเอิร์ฟเนี่ยตายแล้ว คือเขานะครับได้ขับรถมุ่งหน้าไปยังเมืองทางเหนือฮะเพราะว่าได้หย่าขาดจากภรรยาแล้วหลังจากนั้นนะครับเขาก็ไปยิงตัวตายที่ข้างทางฮะโดยในจดหมายลาตายนี้เนี่ยเขาได้เขียนเอาไว้ประมาณว่าเขาเน่ะเครียดมากกับชีวิตแต่งงานแล้วก็เรื่องธุรกิจมันช่างทำให้เขาปวดหัวเสียเหลือเกินเอาเป็นว่าเขาอยากจะขอไปนั่งกินแซนด์วิชแล้วก็ไปนอนพักสักนิดหน่อยแล้วกันซึ่งนั่นนะครับก็คือสิ่งสุดท้ายที่เขาได้ทิ้งไว้ฮะโดยที่ไม่ได้บอกอะไรเลยเกี่ยวกับคดีการฆาตกรรมอะไรที่เขาได้ทำไปว่าศพเหล่านั้นนะมันมีกี่ศพแล้วอะไรคือเหตุจูงใจที่ทำให้เขาต้องเก็บผู้ชายคนนี้ด้วย แล้วที่น่าสงสัยนะครับก็คือตอนก่อนที่เขาจะตายเนี่ยมันมีคนเห็นว่าไอ้รถที่เขาได้ขับไปนะครับมันมีวิดีโอเทปแบบเทปคาสเซ็ตยุคเก้าสิบเก่าๆอ่ะอยู่เต็มหลังรถเลยทว่าตอนที่ตำรวจไปพบร่างเขาตอนที่เขาได้ซีมองเท่งไปแล้วนะครับ ในรถคันนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเทปอะไรอยู่สักม้วนเลยครับมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าไอ้เทปพวกนี้เนี่ยอาจจะเป็นหลักฐานอะไรที่สามารถใช้แก้คดีได้อยู่หรือเปล่าแล้วบักเอิร์ฟเอาไปทิ้งในที่ไหนสักที่หนึ่งฮะทว่าเรื่องมันเนี่ยไม่ได้จบแค่นี้ไงคือหลังจากที่เอิร์ฟได้จากไปนะครับบ้านของเขาเนี่ยก็ได้ถูกขายครับแล้วก็ไม่มีใครเนี่ยอยากมาซื้อมันเลยเป็นเวลาอีกนานมากครับเพราะแบบเป็นบ้านที่มีคนถูกฆ่าตายในบ้านไม่รู้กี่คนใช่ไหมแล้วแบบศพก็ไม่รู้ไปฝังอยู่ตรงไหนของบ้าน จนกระทั่งเวลาผ่านไปเกือบประมาณหนึ่งทศวรรษฮะมันก็ได้มีครอบครัวหนึ่งเนี่ยได้เข้ามาซื้อบ้านหลังนี้แล้วครอบครัวนั้นนะครับเขาก็ได้พบอะไรกับความลับอย่างอื่นที่เอิร์ฟได้ซ่อนไว้อยู่ซึ่งเรื่องราวนี้นะครับก็อยู่ในลิงก์ด้านล่างเลยนะเข้าไปฟังกันได้เลยสำหรับวันนี้นะครับแอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจ็บคอบ๊ายบาย